สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสบู่ค่ะ วันนี้เราเลือกเอาสบู่ก้อนเล็กๆนะคะ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ อัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติที่ ที่ดีมากๆเลยนะคะ เราเรียกเขาว่าสบู่มินิรากโสมน้ำผึ้งค่ะ ก้อนเขาเล็กมากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะดีมากเลยนะคะ เพราะเขามีทั้งรากโสมแล้วก็น้ำผึ้งอยู่ในก้อนเดียวกันค่ะ เป็นการนำสองตัวที่มารวมกันไว้ในก้อนเดียวแล้วมีประสิทธิภาพในการล้างหน้าสูงมากเลยค่ะ รากโสมนะคะ ใครๆก็ทราบนะคะว่าเขา มีคุณสมบัติที่ดีเลิศมากเลยค่ะ ถ้าเราได้ใช้สบู่มินิรากโสมน้ำผึ้งนะคะ รากโสมเขาก็จะช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะ เลือดที่อยู่ใต้ผิวหนังหน้าเรานี้นะคะ ถ้าได้รากโสมไปกระตุ้นเขาก็จะมีการไหลเวียนของเลือดดีค่ะ แล้วสิ่งที่ได้ก็คือหน้าของเรานะคะ ก็จะมีความเปล่งปลั่งสดใสค่ะ กระจ่างใสจากภายในออกมาถึงข้างนอกเลยนะคะ เราจะเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ สำหรับน้ำผึ้งนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยลดความมันค่ะ คุมไม่ให้หน้ามันนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวค่ะ และยังช่วยลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นสิวนะคะ เขาก็จะค่อยๆจาง สิวค่อยๆหายไปค่ะ แล้วก็ ริ้วรอยรอยของสิวอะค่ะ รอยดำรอยด่างนะคะ เขาก็จะค่อยๆช่วยให้ลดเลือนไปนะคะ แล้วก็หายไปในที่สุดค่ะ สำหรับสิวอักเสบนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้แล้วนะคะ เขาก็จะช่วยลดการอักเสบของสิว ทำให้สิวแห้งลงนะคะ แล้วก็ตกสะเก็ดหลุดออกไปเลยค่ะ ใช้ได้ถ้าท่านใดนะคะ มีลูกที่กำลังเป็นวัยรุ่นนะคะ หน้าเขาก็จะมีสิวฮอร์โมนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ปัญหาของวัยรุ่นของของทุกๆคนนะนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ลูกชายนะคะ อายุ สิบแปด สิบเก้า ค่ะ เขาเป็นสิววัยรุ่นนะคะ สิวค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย เราก็ให้ใช้ตัวนี้แหละค่ะ ตอนนี้หน้าเกลี้ยงเรียบเนียนมากเลยค่ะ สิวไม่มีเลย เพราะว่าเขาค่อยๆเป็นลดความมันของหน้านะคะ แล้วก็สิวที่มีอยู่ก็ค่อยๆแห้ง แล้วก็เลือนจาง รอยสิวก็หายไปเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ใช้อยู่นะคะ สังเกตได้ว่าใช้สบู่โสมน้ำผึ้งนะคะ เวลาเราล้างหน้าเสร็จค่ะ หน้าจะไม่แห้งตึงเลยนะคะ จะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะว่าหน้าจะชุ่มนุ่มนวลขึ้นค่ะ สำหรับสบู่ของเรานะคะ เขาจะเป็นสบู่ที่ ทำมาจากไขมันพืชค่ะ เพราะฉะนั้นฟองเขาจะไม่เยอะเท่ากับสบู่ที่เป็นไขมันสัตว์นะคะ แต่ไม่ต้อง กังวลค่ะ เพราะว่าถ้าท่าน รับสามก้อนนะคะ เราก็จะแถมตีฟองให้หนึ่งใบค่ะ การใช้ตีฟองนะคะ ตะข่ายตีฟองเขาจะดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะช่วยทำให้ฟองของเราเนี่ยนุ่มมากค่ะ เป็นลักษณะของวิปโฟมเลยนะคะ เวลาเรานำมาล้างหน้านะคะ ก็จะมีได้ความรู้สึกที่นุ่มมากของฟองค่ะ ล้างหน้าได้สะอาด แล้วก็ใช้สบู่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าฟองเขาจะเยอะมากนะคะ ล้างออกก็ง่ายค่ะ ลักษณะการ วิปโฟมของเขานะคะ ล้างหน้าได้สะอาด แล้วก็ล้างออกง่ายมาก เมื่อล้างเสร็จนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าสภาพผิวเราจะดูใสขึ้น แล้วก็นุ่มนวลขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ และกลิ่นเรื่องของกลิ่นนะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าท่านเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปนะคะ ท่านจะได้รู้ ท่านจะรู้สึกถึงกลิ่นหอมของน้ำผึ้งเต็มห้องน้ำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนกับเวลาเราเข้าห้องน้ำไปแล้วมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆของน้ำผึ้งก็จะทำให้เราอารมณ์ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาสบู่ดีๆนะคะ เราขอนำเสนอ ก้อนนี้เลยค่ะ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ สบู่มินิรากโสมน้ำผึ้งของ CN_Quality_Plus ค่ะ มาในราคาก้อนละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ราคาก็ จับต้องได้เลยนะคะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ถ้าท่านรับเป็นเซตสามก้อนนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แถมตีฟองให้หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางท่านไม่ต้องโอนนะคะ รอรับของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ หรือถ้าท่านอยากรับในเซตที่คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็ เซตสิบก้อนค่ะ ในราคาเพียง สี่ร้อย บาทนะคะ เราก็จะแถมตากะตาข่ายตีฟองให้ท่านสามใบค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากมีใบหน้าที่ แต่งตึงกระชับนะคะ ไร้สิว ไร้ริ้วรอย ไร้จุดด่างดำนะคะ ต้องสบู่มินิรากโสม น้ำผึ้งของ CN_Quality_Plus ค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ มาสอบถามโดยตรงกับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ